ขาใหญ่ทางการเมืองทั้งหลายจึงไม่กล้าหือไม่กล้าอือไม่กล้าทรยศต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถ้าทางคนใจดีแบบพลเอกประวิตรนะครับ ถ้าได้ลงมือก็ไม่ตายก็คางเหลือง พลเอกประวิตร ท่านทำเต็มที่ไหมก็ต้องบอกว่าท่านทำเต็มที่ เมื่อพลเอกประยุทธ์ และทีมงานสตาฟเครือข่ายสมุนบริวารทั้งหลายเนี่ย ได้วางจุดยืนทางการเมือง ของพรรคตนเองของกลุ่มการเมืองตนเองเป็นอนุรักษ์นิยมแบบขวาจัด จะเป็นผู้นำในการต่อต้านต่อสู้กับอดีตนายกทักษิณชินวัตรและครอบครัวชินวัตร พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็ต้องมาวางบทบาทซึ่งจะเป็นบทบาทเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้เพราะท่านไม่สามารถแสดงอาการเกินบาทเหมือนพลเอกประยุทธ์ได้ท่านก็ต้องมาวาง จุดยืนทางการเมืองและภาพลักษณ์ทางการเมืองของพรรคพลังประชารัฐและเครือข่ายสมุนบริวารของท่าน ด้วยการเป็นพรรคการเมืองเป็นกลุ่มการเมืองในลักษณะ อนุรักษ์นิยมสายกลาง หรือฝ่ายกลางขวา เป็นกลางอยู่แต่มีความคิดทางการเมืองมีเป้าหมายมีอุดมคติทางการเมืองแบบอนุรักษ์นิยม ท่านจึงวาง จุดยืนของท่านไว้ว่าจะต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง พลเอกประวิตรอยากจะเป็นโซ่ข้อกลาง สัมพันธ์ได้ทุกพรรค จับมือร่วมกับทุกคนได้ เพราะพลเอกประวิตรต้องการจะรวบรวม คู่ขัดแย้งทางการเมืองทั้งหมด ให้สามารถเข้ามาร่วมกันได้ภายใต้การประสาน ของพลเอกประวิตร ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ถ้าหากว่าพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็แน่นอนครับพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านคงไม่ได้เป็น และท่านจะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงหรือเปล่า ยังไม่ทราบ นี่ก็ต้องดูกัน เมื่อพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี ก็สามารถเคลียร์กับฝั่งพลเอกประยุทธ์ได้ เคลียร์กับฝั่งพรรคเพื่อไทย เคลียร์กับฝั่งพรรคการเมืองอื่นๆได้ ซึ่งคงเคลียร์ไม่ได้เฉพาะพรรคก้าวไกล เพราะประกาศตัวอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่เอา ลุงทั้งสามคน หรือแม้กระทั่งพรรค ไทยสร้างไทย ที่ประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่ร่วมมือกับเผด็จการไม่เอาลุงทั้งสามคน ดังนั้น พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็หวังว่ารัฐบาลของตนเองจะต้องประกอบด้วยหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติ สอง พรรคภูมิใจไทย สาม พรรคประชาธิปัตย์ สี่ พรรคชาติไทยพัฒนาและห้า พรรคเพื่อไทย เพราะถ้าไม่มีพรรคเพื่อไทยไม่มีทางเลยครับที่รัฐบาลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ เรื่องนี้ท่านรู้อยู่แล้วครับ และเรื่องนี้ อดีตนายกทักษิณชินวัตรก็รู้อยู่แล้วว่าพลเอกประวิตร โอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ได้เนี่ย ชัวร์ที่สุดมีเพียงโอกาสเดียวก็คือ ร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล นี่ต่างฝ่ายต่างรู้สมการทางการเมืองนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกำลังทำก็คือสื่อสายสัมพันธ์สัมพันธ์ทุกฝ่าย เพื่อให้แนวทางทางการเมืองแบบอนุรักษ์นิยมแบบสายกลางหรือฝ่ายกลางขวานี่สามารถได้รับการยอมรับจากทุกพรรคการเมืองทุกกลุ่มการเมือง ซึ่งคาดหมายว่า พลเอกประวิตรน่าจะเป็น หัวหน้าพรรคการเมืองคนแรกที่ประกาศในการที่จะ ใช้การนิรโทษกรรมมาเป็นจุดในการ สร้างความสามัคคีปองดองทางการเมืองเพราะพลเอกประยุทธ์ท่านไม่เอากับการนิรโทษกรรมเพราะท่านวางจุดยืนทางการเมืองของตนเองเป็นฝ่ายขวาจัด ซึ่งก็มา เหลือพลเอกประวิตรครับ ถ้าพลเอกประวิตรต้องการเป็นอนุรักษ์นิยมแบบสายกลางหรือว่าฝ่ายกลางขวาเนี่ย ท่านก็ต้องประกาศนะครับ นิรโทษกรรม ลืมมันเสียเถิด ซึ่งผมก็มั่นใจว่า ทีมยุทธศาสตร์ของพลเอกประวิตรนั้นสุดท้ายก็ต้องหยิบ เอาเรื่องนิรโทษกรรม มา เป็นนโยบายหนึ่งในการก้าวข้ามความขัดแย้ง เพื่อต้องการจะดึงทุกกลุ่มขัดแย้งทางการเมืองทุกฝ่ายที่ขัดแย้งทางการเมืองกัน ให้หันมาสนับสนุนพลเอกประวิตร ซึ่งเรื่องนี้ก็มีเหตุผลทางการเมืองสอดคล้อง เป็นเหตุเป็นผลครับ ไม่ได้เป็นเรื่องที่คิดเอาเองหรือมโนเอาเอง เมื่อหลีกหนีไม่พ้นว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะต้องใช้ การนิรโทษกรรมมาก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อที่จะสถาปนาความชอบธรรมในการเป็นนายกรัฐมนตรีของตนเองนั้น มันก็เข้าทางในการเดินงานการเมืองของพลเอกประวิตร ในวันนี้ ยังไม่มีข้อผิดพลาด ส่วนของพลเอกประยุทธ์ เดินตามเป้าหมายแต่ช้า พลเอกประวิตรยังไม่มีข้อผิดพลาดทางการเมืองเพราะพลเอกประวิตร มีแฟ้มลับ การถูกกระทำ หรือแฟ้มลับของการกระทำความผิด ของบุคคลหลายๆบุคคลโดยเฉพาะพวกขาใหญ่ทางการเมือง ขาใหญ่ทางการเมืองทั้งหลายจึงไม่กล้าหือไม่กล้าอือไม่กล้าทรยศ ต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถ้าทางคนใจดีแบบพลเอกประวิตรนะครับ ถ้าได้ลงมือก็ ไม่ตายก็คางเหลือง นี่ทุกคนรู้ครับ แล้วที่พลเอกประวิตร จะถูกอดีตนายกทักษิณหลอกใช้ เพื่อให้มาสนับสนุนให้แพทองธารชินวัตรหรือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นของพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรีเอาพลังประชารัฐมาหนุน ให้คนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นมันก็เกิดคำถามง่ายๆสั้นๆว่าก็เมื่อเดิมพันของพลเอกประวิตร เป็นเดิมพันในความปรารถนาสุดท้ายของชีวิตแล้วจะเอาความปรารถนาสุดท้ายของชีวิตพลเอกประวิตรเนี่ยไปแลก กับอดีตนายกทักษิณที่ต้องการให้ลูกสาวของตนเองหรือคนของตนเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ เพราะถ้าหากว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่สนับสนุน พรรคเพื่อไทย ก็ปิดประตูตายที่ ลูกสาวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรแพทองธารหรือคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนี่จะได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีจริงมันก็ปิดประตูครับเพราะมันรวมเสียง ได้ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง และถ้าพลเอกประยุทธ์นิ่ง ไม่ขยับ พลเอกประวิตรนิ่งไม่ขยับ ท่านคิดหรือครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะกล้าขยับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ท่านคิดหรือว่าอนุทินชาญวีรกูลจะกล้าขยับ มา สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ท่านคิดว่าลูก ของท่านบรรหารศิลปอาชาจะกล้าหรือครับ ทุกคนมีชนักติดหลังอยู่ทั้งสิ้น องค์กรอิสระวันนี้นี่ มันมีพลานุภาพ ที่สูงยิ่งในการทำลายล้างนักการเมืองขาใหญ่ เอาประเภทว่าหมดอนาคตทางการเมืองไปเลย อย่างคดีกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย ท่านเชื่อหรือครับว่ามันจะสิ้นสุดอยู่แค่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติมันจะไม่ไปสูงกว่าอธิบดีมันจะไม่ไปถึงปลัดมันจะไม่ไปถึงรัฐมนตรี ท่านเชื่อหรือครับว่ามันจะไม่ไปถึง เผด็จการโหดร้ายเสมอเผด็จการทำทุกอย่าง และพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรท่านก็ร่วมกันยึดอำนาจมาเป็นเผด็จการมา สี่ห้า ปีก่อนที่จะมี การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องการข่มขู่เรื่องการแบล็กเมล์นั้นเผด็จการทั่วโลกถนัดครับ เมื่อเผด็จการทั่วโลกถนัด ท่านจะเชื่อหรือครับว่าเผด็จการไทยนี่จะไม่ทำ เผด็จการไทยจะไม่แบล็กเมล์เผด็จการไทยจะไม่ขู่ ท่านเชื่อหรือครับว่าเขาจะไม่ทำ เห็นไหมครับเรื่องอุทยานแห่งชาติ เรื่องคดีเขากระโดงบ้านใครครับก็ศาล ฎีกาพิพากษาเป็นที่สิ้นสุดแล้วเนี่ย ว่าที่ดิน ที่บ้านพัก ของท่านอดีตประธานรัฐสภานี่ ท่านลุงชัยชิดชอบ ซึ่งวันนี้ก็ตกทอดเป็นมรดก ของคุณเนวินชิดชอบเป็นของคุณศักดิ์สยามชิดชอบเป็นของครอบครัวชิดชอบซึ่งมันรวมถึงสนามฟุตบอล มันรวมไปถึงสนามกีฬา แข่งรถช้างเซอร์กิตมีส่วนอยู่ในที่ดิน ซึ่งศาลพิพากษาซึ่งเป็นศาลฎีกาพิพากษาแล้วว่าที่ดินนั้นเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย สิ่งที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องทำนะครับ ก็คือจะต้องไปเอาที่ดินนั่นคืนมา เป็นของการรถไฟ จะเอาคืนมาด้วยวิธีการตกลงกับผู้ที่อยู่อยู่แล้วเพราะอยู่ด้วยเจตนาบริสุทธิ์เนี่ยไม่รู้เนี่ย เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก ซึ่งออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินบริเวณเขากระโดงออกจากเส้นทางรถไฟไปเป็น ฝั่งละเป็นหนึ่งกิโลนะครับ สมัยรัชกาลที่หกเนี่ยมันไม่มีคนอยู่ หาย กว้างออกไป ฝั่งละหนึ่งกิโลเพื่อให้ เป็นพื้นที่ของการรถไฟในการจะไปขุดหินเอามาทำรางรถไฟ ไม่ว่าจะไปตัดต้นไม้เอามาเป็นเชื้อเพลิงของรถไฟในสมัยรัชกาลที่หกซึ่งยังเป็นรถไฟไอน้ำอยู่ ท่านทั้งหลายครับ ท่านคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย พวกเผด็จการจะไม่ใช้เป็นเครื่องมือในการ จัดการ กับผู้นำสูงสุด ที่อยู่เบื้องหลัง พรรคภูมิใจไทยเหรอครับ ท่านคิดว่าเขาคิดไม่ออกเหรอ ว่าแต่ละคนนี่มีจุดตายยังไง อุทยานแห่งชาติ พรรคลูกท่านบรรหาร เขากระโดง แล้วก็ยังมีเรื่องราวมากมาย ใน กระทรวงคมนาคมแต่อันที่มันมีผลชัดเจนที่สุดออกมาแล้วก็คือเรื่องเขากระโดง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่มันเหมือนชนักติดหลัง นักการเมืองขาใหญ่ทั้งหลาย